ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ภาคที่ 2 นะครับของหนังสือเสียงเรื่อง มีของดีให้คนอื่นต้องขโมย Show Your Work ซึ่งแต่งโดยออสติน เคลียร์นะครับ และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นซึ่งสำนักพิมพ์นี้ได้มีหนังสือดีๆมากมายที่น่าติดตามนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเคล็ดลับ ในตอนที่ 2 ของหนังสือเล่มนี้นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ก็คือ ตัวแรกเปิดคลังของดี เปิดคลังของดีในที่นี้ก็คือ อย่าทำตัวเป็นพวกหวงของ ออสติน เคลียร์บอกเอาไว้ว่า ทุกคนที่ทำงาน อย่างสร้างสรรค์เพราะเชื่อมั่นในรสนิยมของตัวเอง ซึ่งสามารถเลือกที่จะบอกเล่ารสนิยมของตัวเองผ่านผลงานของคนอื่นได้ รสนิยมที่ มีนี้ อาจได้แรงบันดาลใจจากเรื่องที่คุณคิด เรื่องที่คุณอ่าน ผลงานที่คุณติดตาม เพลงที่คุณชอบ ภาพยนตร์ที่คุณดู งานศิลปะที่คุณชอบ หรือเก็บสะสม คนที่คุณติดตาม หรือเคารพในวงการของคุณ ซึ่งแรงบันดาลใจหรือรสนิยมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ควรนำมาเล่าสู่กันฟัง เพราะมันจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นใคร และทำอะไร ซึ่งในบางครั้ง บอกได้มากกว่างานของคุณเองด้วยซ้ำ แล้วอย่ารู้สึกผิดกับความไม่พอใจ ออสติน เคลียร์บอกเอาไว้ว่า เมื่อคุณบอกเล่ารสนิยมหรือแบ่งปัน แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้รับรู้แล้ว จงกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งเหล่านั้น อย่ายอมแพ้ต่อความกดดันที่จะบีบให้ตัวคุณเองกลับลำ ทำตัวเหมือนกับพวกที่เอาแต่เถียงกัน เพื่อพยายามทำตัวเองให้ ดูเท่หรือเจ๋ง การเปิดกว้างและซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณชอบ เป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการเชื่อมโยงกับคนอื่น ที่ชอบในสิ่งเดียวกับคุณ และพร้อมที่จะให้เครดิต เสมอ ออสติน เคลียร์บอกเอาไว้ว่าถ้าคุณเผยแพร่ผลงานของคุณ ถ้าคุณเผยแพร่ผลงานของคนอื่น หน้าที่ของคุณคือให้เครดิตกับเจ้าของผลงานอย่างเหมาะสม ถ้าคุณไม่ให้เครดิตอย่างเหมาะสมแก่ผลงานที่คุณนำมาเผยแพร่เท่ากับ ว่าคุณไม่ได้ปล้น แค่เจ้าของผลงาน แต่ยังปล้นทุกคนที่ได้รับข้อมูลจากคุณด้วย ถ้าอย่างนั้นการให้เครดิตที่เหมาะสมควรทำอย่างไร คำตอบคือ คุณต้องระบุบริบทของสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงให้ครบถ้วน เช่น ผลงานนั้นคืออะไร ใครเป็นคนทำขึ้น ทำอย่างไร ทำขึ้นที่ไหน และเมื่อไหร่ เพราะ อะไรคุณถึงเผยแพร่ผลงานชิ้นนี้ ทำไมคนอื่นจึงควรสนใจ คนอื่นสามารถดูผลงานนี้ได้ อีกที่ไหน ซึ่งการให้เครดิต เป็นการกล่าวขอบคุณคนที่ช่วยให้คุณได้พบผลงานดีๆ เป็นที่น่าชื่นชม แถมยังทิ้งเบาะแส ให้กับคนอื่นที่ได้รับข้อมูลต่อจากคุณ สามารถย้อนกลับไปดูแหล่งกำเนิดแรงบันดาลใจของคุณด้วย เมื่อเราให้เครดิตข้อมูล ให้เครดิตผลงานอย่างเหมาะสมแล้ว เคล็ดลับต่อไปนะครับก็คือ บอกเล่าเรื่องราวดีๆ ในการบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะครับ ก็คือผลงานพูดเองไม่ได้ ออสติน เคลียร์บอกเอาไว้ว่า พวกศิลปินชอบพูดประโยคที่ว่างานของฉันจะบอกเล่าเรื่องราวเองทุกอย่าง แต่ความจริงแล้ว ผลงาน พูดเองไม่ได้หรอกครับ เพียงแต่ว่ามนุษย์เราอยากรู้สิ่งต่างๆ ที่มี มาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นคนทำขึ้น ดังนั้นเรื่องราวที่จะบอกเล่า ออกมาจะส่งผลต่อความรู้สึก และความเข้าใจ ที่ผู้คนติดตามงานของคุณ รวมถึงคุณค่าของมันที่ มีอยู่ในสายตาพวกเขา ซึ่งงานของคุณไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่มีที่มาที่ไปเสมอ คุณกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับงานของ ตัวเอง ไม่ว่าคุณ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม โดยคุณกำลังจะบอกเล่าผ่าน ทางอีเมล ข้อความผ่านโทรศัพท์ การสนทนาพูดคุยและอื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบเล็กๆของเรื่องราวที่คุณเล่าผ่านสื่อที่หลากหลาย การที่จะทำให้สิ่งที่คุณเล่านั้นน่าสนใจมากขึ้น คุณต้องฝึกฝน ฝึกทักษะการเล่าเรื่องราวให้ดีกว่าเดิม เพราะว่าผลงานพูดเองไม่ได้ ทีนี้ในการบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ถ้าเรามีโครงเรื่องที่ดี โครงเรื่องก็คือทุกอย่าง ออสติน เคลียร์บอกเอาไว้ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของการเล่าเรื่องราวคือโครงเรื่อง โครงเรื่องที่ดีจะต้องชัดเจนหนักแน่น และสมเหตุสมผล แต่โชคร้ายที่ ส่วนใหญ่ของชีวิตเรามักจะยุ่งเหยิงไม่แน่นอน และไร้เหตุผล ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ ไม่ได้ใกล้เคียงกับเรื่องราวในนิทานก่อนนอนหรือภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยสักนิด ซึ่งถ้าเราศึกษา โครงเรื่องที่มีอยู่มากมาย เราจะเริ่มเข้าใจมัน และรู้ว่ามันทำงานอย่างไร เมื่อ เข้าใจแล้วคุณ ย่อมสามารถขโมยโครงเรื่องของคนอื่นมาเพื่อใส่ตัวละคร สถานการณ์ ฉากต่างๆของชีวิตคุณลงไปได้ มีอดีตนักเขียน สตอรี่บอร์ด ชื่อฟิกซาร์เคยสรุปเอาไว้ว่า โครงเรื่องพื้นฐานของนิทานเหมือนกับเกมการเติมคำในช่องว่างที่สามารถเติมเรื่องราวของตนเองลงไปได้ เช่น มีโครงเรื่องก็คือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจุดจุดจุด ทุกทุกวันจุดจุดจุดอยู่มาวันหนึ่งจุดจุดจุด เพราะเหตุนี้จุดจุดจุดดังนั้นจุดจุดจุดจนในที่สุดจุดจุดจุด อันนี้ก็คือโครงเรื่อง คล้ายๆเกมการเติมคำนะครับที่ พิกซาร์ได้บอกเอาไว้ ก็คือ เราก็ใส่เรื่องราวของตนเองลงไปในช่องว่างนะครับ ก็จะได้โครงเรื่องที่น่าติดตามอีกประเภทหนึ่ง และก็มี ท่านผู้มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งท่านได้บอกเอาไว้ว่า ก็คืออริสโตเติลกล่าวเอาไว้ว่าทุกเรื่องราวล้วนมีจุดเริ่มต้นจุดกึ่งกลางและจุดจบ แล้วก็มี อีกท่านหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่า จอห์น การ์ดเนอร์นะครับเคยพูดว่า เรื่องราว ส่วนใหญ่จะมีโครงเรื่องพื้นฐานคือ ตัวละครเอกต้องการอะไรบางอย่างและมุ่งตามหามัน แม้จะเจออุปสรรคขัดขวางจนในที่สุดก็ได้พบชัยชนะ ความพ่ายแพ้หรือการเสมอตัวอันนี้เป็นโครงเรื่องของ จอห์น การ์ดเนอร์นะครับซึ่ง ท่านผู้มีชื่อเสียงหลายๆท่านก็ได้กล่าวโครงเรื่อง ที่ดีๆให้เราได้รับรู้ไปนะครับไม่ว่าคุณจะเล่าเรื่องราวแบบไหนก็ตาม คุณควรนึกเสมอว่า คุณกำลังสื่อสารด้วย การพูดคุย ให้พูดคุยแบบไหนก็ตามคุณนึกเสมอว่าคุณกำลังสื่อสาร กับพวกเขาอย่างตรงไปตรงมาด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายให้ความสำคัญกับเวลาของพวกเขา เล่าเรื่องราวให้กระชับเรียนรู้วิธีการ วิธีพูดวิธีเขียนและตรวจสอบตัวสะกดให้ถูกต้อง เมื่อบอกเล่าเรื่องราวดีๆผ่านไปแล้ว สถานที่ดีๆที่เหมาะสมที่จะน่าเล่าเรื่องราวอีกแห่งหนึ่งก็คือ เล่าเรื่องราวของตนเองที่งานเลี้ยงนะครับออสตินเคียร์ได้ บอกเอาไว้ว่าเมื่อคุณอยู่ในงานเลี้ยงคุณจะเจอสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในขณะที่คุณกำลังยืนดื่มเครื่องดื่มอย่างมีความสุข จู่ๆก็มีคนแปลกหน้า คนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณแล้วแนะนำตัวเองจากนั้น ก็ถามคำถามที่น่ากลัว ก็คือ คุณทำงานอะไรหรือคะ ถ้าเผอิญคุณทำงานในตำแหน่งที่สามารถบอกรายได้แน่นอน คุณก็ตอบไปได้อย่างไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ แต่ถ้าหากคุณทำงานในตำแหน่งที่ไม่สามารถบอกรายได้แน่นอนเช่นนักเขียน ก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีคำถามถัดไป ตามมาก็คือโอ้แล้ว มีหนังสือ ได้ตีพิมพ์บ้างหรือยังคะ ซึ่งคำถามนี้นะครับก็คือเป็นคำถามอ้อมๆถามให้คุณรู้ว่า คุณได้เงินบ้างไหมซึ่งมันจะเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ จริงๆนะครับดังนั้น ให้เลิกมองว่ามันเป็นการสอบปากคำนะครับแต่ ให้คิดเสียว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ทำความรู้จักกับคนอื่นโดยผ่านการอธิบาย สิ่งที่ตนเองทำอย่างจริงใจและอ่อนน้อมโดยเรียบเรียงให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายและเล่าด้วยความภาคภูมิใจและความนับถือตนเองนะครับ ก็ผ่านไป2เคล็ดลับนะครับสำหรับเคล็ดลับต่อไปนะครับก็คือสอนสิ่งที่คุณรู้สอนสิ่งที่คุณรู้ในที่นี้ก็คือแบ่งปันเคล็ดลับของคุณนั่นเองนะครับ ออสตินเคลียร์ได้บอกเอาไว้ว่าวิธีการแบ่งปันเคล็ดลับของคุณ ก็จะเป็นการถ่ายทอดความรู้ที่ไม่ได้ทำให้คุณหรือผลงานของคุณด้อยค่าลงไปเลย แต่กลับยังเพิ่มคุณค่าให้คุณและงานของคุณต่างหากเมื่อคุณสอนวิธีการทำงานของคุณให้กับคนอื่น นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำให้คนอื่นหันมาสนใจ งานของคุณเองให้มากขึ้น ผู้คนจะรู้สึกใกล้ชิดกับงานของคุณมากกว่าเดิมเพราะ คุณยอมรับพวกเขาเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งที่คุณรู้ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ การเผยแพร่ผลงาน ของตัวเองให้โลกเห็นจะเป็นเหมือนกับการเปิดโอกาสให้เราได้รับรู้ ได้รับการศึกษาแบบไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในตลอดชีวิตนะครับ